ดิฉันอาจารย์อ้าย ผู้ใช้ศาสตร์หินสีอัญมณีกายทิพย์ในการสกัดกรรมและการพยากรณ์ กรรมเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ แต่จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้วิบากกรรมนั้น มาทำความยุ่งยากใจ และเป็นอุปสรรคปัญหาสำหรับชีวิตคุณ เรียนรู้การฝึกจิตพิชิตกรรม จากพลังกายทิพย์ในร่างกายของคุณเอง กับอาจารย์อ้ายได้เร็วๆนี้นะคะ หากคุณสงสัยว่าทำไมชีวิตของคุณถึงได้มีแต่อุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดเวลา อยากทราบดวงชะตาของคุณ และอยากทราบว่ากรรมเก่าที่ติดตัวมานั้นเป็นอย่างไร มาปรึกษาอาจารย์อ้ายสิคะ แล้วชีวิตคุณจะพบกับพลังแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ขอเชิญร่วมทริปไหว้พระ 5 วัดสกัดกรรม ทำบุญให้ผ่านพ้นอุปสรรค เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกับอาจารย์อ้าย ปุญญชา ในวันเสาร์ที่ 29 กันยายน 2555 สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 086 992 4961 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป